สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพิจิตราทวีรัตน์นะคะ เคยทำงานที่บริษัทการบินไทยนะคะ ในตำแหน่งหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ ตอนที่ทำงานเราก็จะดูแลตัวเองเยอะหน่อยนะคะ มันเป็นอาชีพของเราที่เราจะต้องดูดี รักษาผิวพรรณ ดูแลผิวพรรณตัวเอง แล้วก็สุขภาพให้แข็งแรง ปัจจุบันนี้ก็มีเพื่อนเริ่มทักแล้วอะค่ะว่าหน้าไม่สดใสเหมือนเดิม พี่ไปทำอะไรมาทำไมพี่ดูผิวกร้านจังเลย ก็เลยคิดว่าสงสัยจะต้องถึงเวลาที่ต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วอะค่ะ ที่เลือกมาทำที่ Health Avenue Clinic โดยคุณหมอแวนด้า เพราะได้ยินว่าคุณหมอมีเทคโนโลยีใหม่ทางด้านการยกกระชับผิวนะคะ ชื่อว่า HIFU Signature ซึ่งทำแล้วออกมาจะมีผลในแง่ที่ว่าหน้าเนี่ยกระชับแล้วก็อ่อนวัย ทั้งยังทำให้เราดูเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับเคสคุณแม่นะคะ จริงๆแล้วคุณแม่ก็ถือว่าผิวดีมากนะคะสำหรับในวัยอายุ หกสิบสาม นะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับแค่รูปหน้านะคะที่มีความหย่อนคล้อย ตั้งแต่บริเวณลำคอนะคะ แล้วก็จอลายลงมานะคะริ้วรอยที่ตาแล้วก็หน้าผากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะทำไฮฟูยกกระชับผิวทั้งหน้า แล้วก็ลำคอให้มัน firm กระชับบริเวณกรอบหน้าด้วย Exilis แล้วก็จบด้วยโบท็อกซ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งสามอย่างนี้จะทำให้คุณแม่ย้อนวัยได้สักกี่ปีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มทำไฮฟูให้คุณแม่นะคะ เดี๋ยวมาดูปัญหาของคุณแม่กันนะคะในอายุ หกสิบสาม เนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องของความหย่อนคล้อย ไม่ใช่เฉพาะที่หน้าอย่างเดียวนะคะ คอก็มาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเก็บตั้งแต่คอล่างขึ้นมาเลยนะคะ ใต้คาง เก็บเหนียงนะคะ แก้มนะคะ ขึ้นมาถึงบริเวณหน้าผากนะคะ ไม่ต้องใช้ยาชาค่ะ เริ่มทำกันได้เลย แล้วก็จะไม่เจ็บเลย คุณแม่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ ถ้าไม่เจ็บ ก็รู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้น ผิวพรรณดูสดใสแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ที่สำคัญที่สุดมีความรู้สึกว่าพอมองไปแล้วปีกจมูกตรงนี้ค่ะ เหมือนจะเล็กลง แล้วที่สำคัญคือเส้นนี้ร่องแก้มเนี่ยค่ะ มันตื้นขึ้น ถ้าสังเกตจากตรงนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าผิวตรงนี้ตึงขึ้นมาแล้วก็ดูฟูขึ้น รูขุมขนก็เล็กลงระหว่างสองด้านที่ทำแล้วก็ยังไม่ทำอะค่ะ ตอนก่อนเข้ามาที่คลินิกเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองหน้าตาเหมือนกับหมองคล้ำเหมือนกับคนที่เรียกว่ามันอ่อนเพลียตลอดเวลา พอทำเลเซอร์เสร็จก็เห็นชัดเลยว่าตัวเองหน้าสดชื่นขึ้นมาเลย ช่วงที่สองที่ทำตัว S List นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันไป กระตุ้นกับสิ่งที่เมื่อกี้ที่เราทำไปไม่ให้มันเหมือนยิ่งยกกระชับมากยิ่งขึ้น อาจจะยังไม่สังเกตเห็น แต่ก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่ามันตึงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ พออันที่สามเนี่ยเป็นโบท็อกก็ตึงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วคุณหมอก็มือเบา ก็มีความรู้สึกว่าฉีดไปก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บมากเหมือนโดนบีบสิวตอนสมัยสาวๆที่เราไปบีบสิวตามคลินิกต่างๆ ก็เหมือนกับโดนกดสิว ตอนนี้ก็มีความรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เร็วๆนี้ค่ะจะมีนัดทานข้าวกับเพื่อน ก็อยากจะดู feedback จากเพื่อนๆ โดยที่ไม่บอกเขาก่อนว่าเขาจะว่ายังไงบ้าง happy จริงๆ รู้สึกเหมือนกลับมาเป็นสาวใหม่ หน้ารู้สึกว่าตึงไปหมดเลยค่ะ มันเด้งได้ ผิวหน้าเด้งได้ แล้วก็พอส่องกระจกมีความรู้สึกว่าความสดใสมันกลับมายามที่เราปลดเกษียณแล้ว ก็เอาเงินมาทำให้เราสวยมากขึ้นมากขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเอง มั่นใจและกลับมาอยากจะเป็นสาว เพราะทำแล้วผลออกมาดี ตั้งแต่ช็อตแรกที่ทำเลเซอร์ก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอแวนด้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สวยอ่อนวัยทุกครั้งที่พบเจอ Living younger, getting younger.